สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามาพบวัดบ้านโนนตูมนะคะ วัดบ้านโนนตูมนี่อ่าสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ โบสถ์หลังนี้นะคะ แล้วบัดที่นี่เฮาสิพามาเมืองเด้อค่ะ นี่โบสถ์โบสถ์เพิ่นงามหลายค่ะ งาม งามหลาย เอ่อตรงบันไดขึ้นไปโบสถ์เนาะค่ะสิมีพญานาคเจ็ดเศียรเป็นราวบันไดอยู่ค่ะ แล้วมีอันพระสารีบุตร ยืนอยู่ข้างๆเด้อค่ะ แล้วก็ทางด้านพี่อีกด้านหนึ่งสิเป็นพระปางห้ามญาติเด้อค่ะนี่พระปางห้ามญาตินั่นอันตรงด้านข้างนั้นมันพระอิหยังที่เพิ่นอ่าธุดงค์นะคะป้าก็จำบ่ค่อยได้แม่นพระสารีบุตรบ่ค่ะนี่นี่ค่ะแล้วนี่อ่าประตูโบสถ์เพิ่นเด้อค่ะ ประตูโบสถ์เพิ่นสิเป็นไม้สักอย่างดี แกะสลักพุ่นล่ะค่ะอันแกะสลักเป็นรูปพระเทพพนมบ่ค่ะนี่งามค่ะงามหลาย แล้วก็สิมีพระพุทธรูปปางต่างๆอยู่ภายในโบสถ์แห่งนี้เด้อค่ะ ป้าเข้าไปบ่ได้ค่ะ เพราะเพิ่นล็อกประตูเอาไว้ ป้าก็ได้ถ่ายแต่ข้างนอกเด้อค่ะ อันนี้สิเป็นโบสถ์ แล้วนี่ก็สิเป็นศาลาหลังใหญ่ของเพิ่นค่ะ ศาลาหลังใหญ่ เงียบค่ะ เป็นศาลา จิตธรรมปะโชคค่ะ ศาลา นี่ค่ะ ศาลาหลังใหญ่เพิ่น คันป้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษเด้อ ป้าก็เฒ่าแล้ว หนังสือหนังหา เรียนจบมาโดนแล้ว ส่งครูไปหมดแล้ว ลืมค่ะ ลืมหนังสือหนังหาไปหมดแล้ว ป้าบ่ได้เขียนหนังสือหนังหามาเป็น สามสิบปี สี่สิบปีแล้ว เฮ็ดงานก็มีแต่เฮ็ดแบบอื่น ที่บ่ได้ต้องได้เขียนหนังสือ นี่โบสถ์เพิ่นจะมีใบพัดเสมาค่ะ โบสถ์ โบสถ์ทุกหลังนะคะ จะต้องมีใบพัดเสมา